ครับ สวัสดีครับ กลับมา พบกับรายการเกษียณเกษตรในตอนที่2ครับ ขณะนี้เราอยู่ที่ สวนอินทผลัมคุณปอ บ้านหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ในวันนี้เราได้ นัดกับรถขุดไว้เพื่อที่จะมาทำการคลุกเคล้าดิน กลบหลุมแต่งหลุม ซึ่งหลุมที่เราเตรียมไว้มี2แบบด้วยกันคือ เป็นหลุมใหญ่ที่หมักวัสดุต่างๆไว้ประมาณ3เดือน กับ หลุมเล็ก ซึ่งไม่ได้ผ่านการหมักแต่มีวัสดุประเภทเดียวกันกองไว้เพื่อที่จะขุดและคลุกเคล้าเลย ซึ่ง ทางด้านหลังผมนี้ เป็นแบบหลุมใหญ่ ซึ่งหมักไว้3เดือน มีวัสดุต่างๆ 4-5 อย่างด้วยกัน ก็คือเศษหญ้าเศษฟาง มูลวัว มูลไก่ มูลแพะ และขี้เถ้า แกลบนะครับอย่างละประมาณ10กระสอบ หมักไว้3เดือนผ่านฤดูฝนมาแล้วครับตอนนี้ เราจะทำการคลุกเคล้าดิน แล้วก็เอาดินเดิมกลบลงไป หลังจากนั้นเราก็จะขยายหน้าดิน ออกไปอีกประมาณ1เมตรนะครับ ซึ่งกระสอบที่เตรียมไว้ให้นี้คือเป็นกระสอบของที่จะใส่ตอนขยายหน้าดินก็มีขี้เถ้า กับมูลไก่2อย่างครับเดี๋ยวเราจะโรยรอบเลยแล้วก็ให้ รถขุดลงไปให้ลึกประมาณสัก1ศอกเป็นการพรวนดินรอบต้นนะครับนี่คือขั้นตอนที่ของทำของหลุมใหญ่ ส่วนหลุมเล็ก ซึ่งเราไม่ได้หมักนะครับหลุมเล็กเราไม่ได้หมัก แต่ว่าใส่วัสดุ คล้ายๆกันนะครับก็มือมูลต่างๆแบบเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะขุดแล้วเคล้าเลย โดยความกว้างของหลุมเล็กจะอยู่ประมาณ1เมตรลึก1เมตร แล้วก็คลุกเคล้าวัสดุ แบบเดียวกัน หลังจากคลุกเคล้าวัสดุ เรียบร้อยแล้วเราจะทำการเดินท่อน้ำซึ่งเป็นน้ำบาดาลที่เราเตรียมไว้ นะครับ ทั้งสองแบบก็จะทิ้งไว้ ประมาณ2สัปดาห์ เพื่อให้ดินยุบ ได้ที่แล้ว เราจะมาปลูกพร้อมๆกันอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะพาท่านชมการคลุกเคล้าดินในลำดับต่อไปครับ ครับ ตอนนี้ รถขุดของเรากำลังคลุกเคล้าดินในหลุมนะครับซึ่งเป็นส่วนผสมของปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้3 เดือน เมื่อเคล้ากันเข้ากันดีแล้วเราจะให้เขา ตักขึ้นมากองไว้ข้างบนก่อน แล้วนำดินเดิมที่เรากองไว้ตั้งแต่ที่แรกใส่ลงไป สลับด้วย กองปุ๋ยหมักที่เราตักขึ้นมาครับสลับลงไปจนหมดดินหมดปุ๋ยนะครับ เพื่อเป็นการกลบหลุมในช่วงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้รถขุดของเรากำลังทำการ คลุกเคล้าแล้วก็กลบหลุมเป็นหลุมสุดท้าย นะครับเป็นหลุมที่เราหมักไว้แบบ3 เดือนแล้ว เป็นหลุมใหญ่ ซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับต่อไปเราจะเป็นการแต่งหลุม ในการแต่งหลุม เราก็จะให้เขา พรวนรอบหลุมนี้ก่อนครับรอบหลุมนี้เราเพิ่มเติมเป็น ปุ๋ยมูลไก่กับขี้เถ้า ให้พรวนลงไปลึกประมาณ1 ศอกก่อนครับ หลังจากนั้นก็จะ เกลี่ยดินที่เรากลบไว้ที่สูงๆนะครับ ให้สูงขึ้นจากพื้นดินเดิมประมาณ30 เซน ในลักษณะเป็นนูนหลังเต่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะ จกตรงกลางหลุมที่เราจะปลูกนะครับเอาขึ้นมาให้ลึกประมาณสัก1 ศอก แล้ว ก่อนที่จะปลูกเราจะทิ้งไว้ให้ หลุมยุบตัว ซึ่งเราจะเร่งด้วยน้ำนะครับเราจะเดี๋ยวจะเดินท่อน้ำแล้วก็เอาน้ำมาใส่ไว้ในหลุม ทิ้งไว้ประมาณสัก2 สัปดาห์ให้หลุมยุบตัวได้ที่ แล้วเราจะทำการปลูกกันครับ ตอนนี้หลังจากที่ได้ ชมการ ทำหลุมใหญ่แบบหมักไว้3 เดือนคลุกเคล้ากลบหลุมและแต่งหลุมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ มาพาท่านชมการคลุกเคล้าหลุมอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นแบบหลุมเล็ก ไม่ต้องหมัก ใช้วัสดุคล้ายๆกันแต่น้อยกว่านะครับซึ่งมีขนาดของหลุมก็เล็กกว่า เราจะขุดประมาณ1 เมตรครับกว้าง1 เมตรลึก1 เมตรแล้วก็คลุกเคล้าหลุมเลยแล้วก็ จะ ทำคล้ายๆกันครับคือ เป็นนูนหลังเต่าแล้วก็ ขุดด้านบน ให้เป็นหลุมเล็กๆไว้แล้วน้ำขังทิ้งไว้ประมาณสัก15วันถึง20วันให้หลุมยุบตัวแล้วก็จะปลูกพร้อมๆกันเพื่อเปรียบเทียบ ดูความแตกต่างว่าหลุมไหน มันน่าจะเหมาะสำหรับอินทผลัมมากกว่า ไอ้หลุมเล็กนี่ สิ่งที่เราจะต้อง ทำมากกว่าหลุมใหญ่ก็คือในช่วงระยะเวลาที่ ปลูกไปแล้วก็คงจะต้องมีการเพิ่มเติมนะครับวัสดุบ่อยกว่าหลุมใหญ่หน่อยครับ ครับ ตอนนี้หลุมของเรา ทั้งหลุมเล็กและหลุมใหญ่ ก็ พร้อมที่จะ ปลูกแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เดินท่อ เดี๋ยวเราจะทำการเดินท่อน้ำซึ่งเราเตรียมน้ำไว้ จากบาดาลนะครับเก็บใส่แท้งเข้าไว้ โดยใช้ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับทำเป็น พลังงานโซลาร์เซลล์เพื่อ ใช้ได้ตลอดเวลา ระบบน้ำของเรานะครับเดี๋ยวเราจะเดินท่อไปทุกหลุมทุกหลุมเพื่อทำการ เติมน้ำลงบ่อที่เราทำเป็นแอ่งไว้ กลางหลุมนะครับ เพื่อให้ดินได้ยุบตัว สักระยะหนึ่งประมาณ 15-20 วันดินเมื่อดินยุบตัวคงที่แล้วเราจึงจะเริ่มปลูกกันครับ ซึ่ง ตอนนี้น้ำพร้อมนะครับหลุมพร้อมนะครับ อีกประมาณ 20 วันนะครับ เราพบกันวันปลูกครับ สวัสดีครับ